บึงกาฬข่าวที่เว้ากันไปนะครับ เมื่อวานทางสี่แยกไฟแดงบึงกาฬเฮานะครับ
อุบัติเหตุเนาะ ครับ
บึงกาฬชนสนั่น10 คันรวดด้วยครับกลางสี่แยกไฟแดงจังหวัดบึงกาฬนะครับเสียชีวิต 1บาท1คนบาดเจ็บ5
หัวขึ้นไปแล้วบ่
รายนำกันนี่ละยังไม่มีคลิปนี่เจ้าบึงอรดเนี่ย ชั่วโมงเร่งด่วนหลังเลิกงานเขาเลิกเรียนพร้อมนะครับปิกอัพเร่งเครื่องหนีไฟแดงเด้ เป็นจังหวะเดียวกันที่ฝั่งขาเข้าในเมืองนะครับ
โอ้ยพุ่นน่ะ พุ่นน่ะมาเร็วขนาดเลยเด้
ได้เข้าไปกับสัญญาณไฟเขียวของรถจักรยานยนต์ที่อยู่ด้านหน้านี่แหละแล่นพุ่งชนมาถูกปิกอัพที่วิ่งมาจากศูนย์ราชการ ชนเข้าอย่างจังนะครับกระเด็นไปกว่า 20 เมตรเลยจะว่าเสียชีวิตคาที่เลยนะครับ
คือมาแรงแท้
จากนั้นครับปิกอัพคันดังกล่าวก็ก่อเหตุ
พุ่นน่ะ
เสียหลักโอ้โหจะบึ้งแล้วพังเสาไฟนี่ชนกันหมดเลยได้นี่จอดอยู่นี่
อืม อ่า
รถคัน้
โอ ย
แท็กซี่สีเขียวนี่ก็ถือชนกัน
อ่า
เนื่องจากแรงกระแทกจากคันนั้นพุ่งมาใส่ ก็เกิดเสียหลักพุ่งเกาะกลางถนนชนกับรถยนต์และก็รถเก๋งที่จอดรอสัญญาณไฟแดงอยู่ครับ6 คันรวดนำกัน
อื
ก่อนจะพลิกคว่ำตะแคงซ้ายไปชนกับเสาไฟฟ้านี่แหละส่องสว่าง
ม เราคือมาแห้งแต่ฮะ
ก็เลยสิ้นฤทธิ์อยู่ตรงนั้นเพิ่นว่า คนขับเป็นชายทราบว่าทำงานอยู่ที่สรรพากรพื้นที่จังหวัดบึงกาฬ
อ่า
ถึกหน่วยกู้ภัยนะครับนำออกจากรถนะครับส่งโรงพยาบาลอาการสาหัส เมื่อเวลา 17 นาฬิกาของวันที่ 31 พฤษภาคมหรือว่าเมื่อวานนี้ครับร้อยตำรวจโทกฤษตวักนะครับหมวกสวัยรองสารวัตรสืบสวนสอบสวนสถานีตำรวจภูธรเมืองบึงกาฬจังหวัดบึงกาฬ
โอ
ได้รับเกิดแจ้งว่ามีเกิดเหตุรถชนกันนะครับจำนวนมากที่กลางสี่แยกไฟแดงทางเข้าตัวเมืองบึงกาฬมีผู้ได้รับบาดเจ็บจำนวนมากและก็เสียชีวิตคาที่1ราย
้
จึงรายงานให้กับผู้บังคับบัญชาในทราบนะครับเดินทางไปยังที่เกิดเหตุพร้อมด้วยพันตำรวจโทชัยยนต์ชาวดอน รองสารวัตรรองผู้กำกับการสืบสวนสอบสวนนะครับร้อยตำรวจเอกเควินชัยรบนะครับนี่โอ้พี่เควิน เพิ่นไปนำกันนะครับได้ให้สัมภาษณ์กับผู้สื่อข่าวว่ารถคันดังกล่าวนะครับต้นเหตุได้วิ่งมาจากทางศูนย์ราชการ
อืม
เมื่อมาถึงสี่แยกไฟแดงฝั่งทางเข้าศูนย์ราชการเป็นไฟเหลืองครับบัดนี้
เออ
ก็เลยเปลี่ยนใจเปลี่ยนเป็นนะครับสัญญาณไฟแดงปั๊บทันทีเลยตอนเพิ่นเร่งมาไฟเหลืองอยู่
เออ
เป็นไฟแดงปิกอัพคันเก่าเร่งเครื่องมาพ้นไฟแดงมาแล้วเป็นจังหวะเดียวกันที่ ด้านหน้ารถจะเข้าเมืองทางฝั่งซ้ายได้รับสัญญาณไฟเขียวไปแล้วบัดนี้
อืม
มอเตอร์ไซค์แล้วครับ
อืม
ไฟเขียวได้ทางพุ่นออกตัวทางบริบึงทางซ้ายเลยว่ารถมาเร็วบ่เร็วทางพุ่นก็ได้ผู้ทางพุ่นก็เร่งมาใส่กัน
ว้าย
จึงชนเข้าไปนะครับเสียชีวิตพุ่งชนกันทันทีทำให้รถยนต์คันดังกล่าวนี่ก่อเหตุ ชนกระเด็นไปกลางลำนะครับมอเตอร์ไซค์นี่ถูกชนเสียชีวิตยาวไกลไป20 เมตรผมจะกระเด็นเลย
เรากระเด็นไปเด้
ทำให้เสียชีวิตคาที่เลยสำหรับมอเตอร์ไซค์
โอ้ยเนาะ
ส่วนรถยนต์ต้นเหตุนะครับได้เสียหลักวิ่งข้ามเกาะกลางถนนไปชนกับเสารถยนต์
ตะลิโตนเนาะ
เสาอันที่จอดส่องสว่างนี่แหละ
นี่เบิ่งมอเตอร์ไซค์ตะลิโตนเด้
ย่องกันเข้าไปนะครับทั้งหมด 6 คันที่ถูกชนนะครับแล้วก็รถเก๋งเนี่ยปิกอัพเนี่ยได้รับความเสียหาย
อ่า
ก็มีผู้ได้รับบาดเจ็บอีก5 รายนำกัน
โอ
ส่วนนายนึกนะครับให้ข้อมูลแค่นี้ก็พอว่าเป็นผู้ใดนะครับผู้ขับขี่ยี่ห้อโตโยต้าสีเขียวนี่แหละ
้
ขณะทะเบียนนะครับททหารสเสือ9565กรุงเทพมหานคร ของสหกรณ์แท็กซี่สุวรรณภูมิจำกัดนี่คันนี้เลยนี่พ่อใหญ่นึกนี่แหละนี่เพิ่นเล่าถึงนาทีระทึกว่า ขณะที่ตนนะครับได้ขับ รับนักเรียนที่หน้าโรงเรียนบึงกาฬครับขณะนั้นเลิกเรียนพอดีพอดีแล้วก็ได้วนรถกลับไปมาสี่แยกไฟแดงเพื่อจะไปเฮ็ดธุระ
เออ อืม
ขณะจอดรอสัญญาณไฟเขียวอยู่นี่แหละ
อืม
เป็นคันสุดท้ายที่ถูกชนเพื่อนหัน
แม่นเห็นยุบอยู่ว่าหั่น
ซึ่งมีทั้ง รถกระบะแล้วก็รถเก๋งจอดด้านหน้าของตนมี5คันอยู่ๆนะครับรถโตโยต้าสีดำคันดังกล่าวที่ต้นเหตุนี่แหละแล่นมาด้วยความเร็วจากทางศูนย์ราชการ
อืม
แล้วก็มาชนกับมอเตอร์ไซค์ที่กำลังสิแล่นข้ามเข้าไปในเมืองอย่างจังเลยครับ
อืม โอ้ย
ทำให้รถโตโยต้าเสียหลักพลิกตะแคงถลายนะครับมาชนกับรถยนต์ที่จอดติดไฟแดงด้านหน้าของเจ้าของนี่
เออ ของเราก็ถือกระแทกยุบอยู่นี่เด้
เราก็ถึงข้างหน้ายุบไปคือกันในซ่อมเนาะ
อืม
พอรถคันแรกถูกชน แล้วก็ไหลมาชนกับคันต่อไปอีกเป็นทอดๆก่อนคันสุดท้ายครับได้ไหลมาชนกับรถของเจ้าของที่จอดต่อเป็นคันสุดท้ายได้รับความเสียหายไปนำกันนี่แหละตึ้งนี่แหละ
เออ อาโอ้
6565นี่ละ ก่อนรถคันดังกล่าวที่ก่อเหตุจะหยุดอยู่ที่เสาไฟส่องสว่างเอียงทะเลเคนะครับ อันน่องไป200มันได้เพิ่นก็เอา
โอ้
มุนบ่มุนปานใด
ยเนาะ นี่แล้วเขาก็ว่ามันเบิดแล้วนี่เด้มาเนี่ยต่ำเนี่ยคันดำมาแรงเนาะ
ตกลงมาแตกกระจาย นี่แม่นนี่เพิ่นก็ถูกชนกันนี่อันนี้ภาพจากกล้องหน้ารถ
มอไซค์เลย
คันต่อจากเพิ่น
พ่อนี่เบิ่งตอนมอไซค์กับฟงนี่
ต้องระบะ
มอไซค์กระเด็นเลยเศษซากเด้แตกซะแล้วก็รถดำนั่นก็ปีนมาต่ำกับเสาไฟนี่
แม่น เสาไฟนี่ละหลักทางหน้าเพิ่น
คันหน้านั่นก็เบิ่งรถเราสิยุบเด้อนี่เด้ยุบคือกันเพราะว่าโดนคือกัน
นี่เด้นี่เต่าโอ้ปัง คันสีทองถอยเอาจนเด้
โอ้ยนะครับมอเตอร์ไซค์คันน่ะคนก็จักสิปลิวไปไสไป
กระแทกมันสิอีกเด้ เพิ่นบอกว่าคันบ่มีเสาไฟฟ้าตัวที่นั้นของเพิ่นก็สิหนักคือกันเพิ่นว่าหั่นแล้วก็มีสิทธิ์ได้รับบาดเจ็บอย่างแน่นอนนะครับเนื่องจากว่ามาแฮง
โอ้ยเทิงมีนักเรียนนำเด้เทิงรถเราเพราะว่าตอนย่างลงมาตอนหลังคลิป
รับส่งเด็กน้อยนักเรียนนี่เนาะนี่
มีเด็กหญิงย่างลงมาพร้อม
หมุนเอเล่
โอ้อันตรายขนาดเด้อ
โอ้นี่
อย่าให้เกิดขึ้นอีกนะมันสบายใจเมื่อยหม่อย
แม่น บั่นทอนพลังชีวิตบ่
บั่นทอนพลังชีวิตอีกแล้วครับ
<laughs> คนหลายๆเด้อเขาจะไปเห็นอันนี้เต็มอยู่พุ่น
ตะลิโตน
ครับ
โอ้ยมอเตอร์ไซค์นั่นแล้ว
โอ้ มอไซค์แล้ว จำคาที่เนาะ
4-5 โมงแล้วคนเลิกงานแล้วเนาะ
พอดีเด็กน้อยเลิกเรียนพอดีเด้ เลิกงานเลิกเรียนพอดีชั่วโมงเร่งด่วนเขาเจ้าห้องเนาะ
โดนเต็มเต็มเลยมอเตอร์ไซค์
ครับ
สนับสนุนโดย ยาสีฟันสมุนไพรแอสตราแซน ที่มีส่วนผสมของเปลือกมังคุดสกัด สาหร่ายแดง และสมุนไพรที่มีประโยชน์มากมาย สอบถามโทร 085-647-1234 สินค้าดีมีคุณภาพจากบุญมาพันดวง ไม่ต้องห่วง เชื่อถือได้